สวัสดีเจ้า ไปทุกๆคน วันนี้มากิ๋น มาเพิ่มความตุ้ยด้วยกั๋น มาเป๋นเปื้อนกั๋นเพิ่มความตุ้ยด้วยกั๋นนะเจ้า แก๋งส้มมะละกอ หรือว่าแก๋งบ่าก๊วยเตดนะ แก๋งแบบทางเหนือนะเจ้านี่นะ แก๋งใส่ปลาดุกเจ้านี่ บ่ใจ้แก๋งแบบปากใต้นะ แก๋งแบบทางเหนือเจ้า เปิ้นฮ้องแก๋งบ่าก๊วยเตด แก๋งบ่าก๊วยเตดใส่ป๋า ใส่ปลาดุกเจ้า ไป วันนี้กิ๋นข้าวนึ่งเหมาะวันนี้นะ เออ วันนี้ถ้าจะตุ้ยออกตุ้ยออกอะ ไป ใผยังบ่ได้กิ๋นข้าวตอนมากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า ไป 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 สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือเจ้า มา วันนี้แก๋งบ่าก๊วยเตดใส่ปลาดุก ปลาดุกเป๋นตอนๆ ตอนๆ <laughs> คนนึ่ง วันนี้อุ่นข้าวเย็นเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่ว่าข้าวเย็นแบบนี้มันเหนียวกิ๋นได้ เพราะว่ามันเป๋นข้าวตี้แบบเฮาเอาไปแจ่เย็นไว้ก่อนเนาะ แต่ฮ้อนขนาดเลย ก่ำลังอุ่นเสร็จ ดูเนาะ กิ๋นหมด เก็บ เก็บ เก็บไว้ ข้าวมันอ่อน นิ่มนิ่ม ไป จ๋ำเบะ จ๋ำเบะ ซื้อปลาดุกไว้วันก่อน มันบ่าก๊วยเตดเหลืออยู่อันต๋ำส้มวันก่อน มันยังพริกแดงอยู่ เผ็ดกะจมน่ะเนาะ เพราะว่าเผ็ดกะกิ๋นบ่ลำ ต้องเผ็ดๆ หน่อย ทีนี้ก็มีต้มป๋าด้วย ขี้คร้านกิ๋น แล้วเจ้าต้มป๋า กิ๋นไปตอน ส้มป๋าคนใต้มันกิ๋น เฮาเป๋นคนเหนือ กิ๋นแก๋งเหนือเฮา พริกไปกำเผ็ดขนาด แก๋งพวกนี้ต้องกิ๋นกับพริก แต่ก่อนเป๋นเด็กๆ แข่งกั๋นกับน้องสาว กิ๋นพริก พริกขี้หนูนะ เม็ดเล็กๆ อะ แก๋งพวกเนี้ย เพราะคนผู้ใหญ่มันจะเอาอันน่ะ ใส่ในถาดแล้วเนาะ แข่งกั๋นกับน้องสาว บอกว่ามา แข่งกั๋นกิ๋นพริก กำเม็ด ทีละเม็ดละเม็ด เฮากิ๋นเฮากลืนเนาะ น้องสาวมันฮู้มันเคี้ยว <laughs> ป้ามันนั่งผ่อ ป้าบอก ไปเจียมันเนี่ย <laughs> มันลืนเอา มันลืนกำเม็ดมันจะเคี้ยวอะ น้องสาวมันบ่ตัน มันเคี้ยวพริก เผ็ดก่ะ ชีวิตต๋อนเป๋นเด็กๆ อะ มันก็ม่วนไปแหมแบบนั้นเนาะ บ่ต้องได้กึ๊ดหยัง <laughs> มันจะเล่นก็กิ๋น จะเป๋นอัน เด็กๆแต่ก่อนก็ จ้วยป้อแม่เหมือนกั๋นนะ บ่ใจ้ว่าเล่นบ่ได้เนาะ เลิกโรงเรียนมาเล่นก็จริงอะ แต่พอเถิงเวลา เฮาก็ต้องไปตักน้ำ สมัยก่อนมันจะมีอันหยังก็ มันมีปั๊มอย่างเดียวเนาะ มันมีน้ำประปา ต้องตักน้ำบ่อ คนตักก็ต้องตักหื้อคนตังบ้านน่ะ ทั้งล้างจาน ทั้งทุกอย่าง อาบน้ำ แต่ดีว่าตี้บ้านใก้ มีเหมืองชลประทานน่ะ ก็จะไปอาบน้ำเหมืองกั๋น บ่ค่อยจะอาบน้ำบ้านกั๋น เฮาอาบน้ำเหมืองเล่นตวยเนาะ ไปตั้งแต่มืดปู้นน่ะ กลับมืดปู้นน่ะ บางทีต๋อนเจ๊าไปซักผ้าเนี่ย สัก 8 โมง 9 โมงไปซักผ้าปู้นน่ะเน่อ เที่ยงปู้นเถิงกลับ ไปเล่นน้ำกั๋นอยู่ แต่ก่อนเหมืองตรงตี้ใก้บ้านน่ะ มันน่าเล่นน่ะ น้ำมันใสใส เพราะว่ามันเป๋นเหมืองแบบ เปิ้นเอาน้ำส่งไปหื้อ ไปทำประปาอะ น้ำมันสะอาด ก็เล่นกั๋นทุกวันทุกวัน มันจะเป๋นหาดเล่นน่ะ ลงไป มันจะบ่มีขี้โคลน แต่ละอ่อนเดี๋ยวนี้มันบ่เล่นน้ำอ่ะ ไปอาบน้ำบ้านแล้ว น้ำเริ่มละ บ่น่าเล่น เป๋นขี้โคลน ว่ายน้ำเป๋นก็เพราะว่าบ้านอยู่ใก้เหมืองอะ แต่ก่อนนี่ พออาบน้ำอยู่กั๋นเต็มนะ วิ่งอะ พวกสาวๆ สาวแถวๆ เนี่ย แต่ก่อนเปิ้นบ่ใจ้นั่นเนาะ นุ่งแบบกระโจมอกเอาอะ คือบ่ใจ้สาวแต๊ เป๋นละอ่อนอยู่เต๋อ ก่ำลังขึ้นใหม่ๆ เนี่ย มันบ่ใจ้ฮู้เรื่องหยังจ้ะ นอกกั๋น เผ็ด เผ็ดตังแซ่บ เผ็ดขนาดพริกนี่ เม็ดมันยังบ่เถิงเหลือแค่เนี้ย เผ็ด เผ็ดแล้วเหงื่อแตก เผ็ด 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 ตะกี้ออกไปซื้ออันของแมคโครมา ซื้อน้ำ ซื้อน้ำกิ๋น ไปซื้อตรงร้าน ไอ้ก็ ห้างอะ มินิมาร์ทอะ ใก้ๆ บ้านนี่ แปง เฮาซื้อตรงตี้อันแมคโครนั่น ราคาแพ็คละ น้ำขวดใหญ่น่ะ <coughs> เฮาซื้อแพ็คละ 59 เออ 49 บาท แพ็คขวด 1.5 ลิตรน่ะ ไปซื้อตรงนี้ถามเมื่อกี้ แพ็คละ 57 บาท โอ้ ห่างกั๋นเยอะเนาะ แพ็คละ 8 บาทอะ เลยบ่เอา จริงๆ เขาจะซื้อมาไว้แค่ เขาก็จะไปห้างแหละ แต่ว่าเขา พอดีน้ำต๋อนเจ๊ามันหมดไง ก็เลยไปซื้อมา จะเอาสักแพ็คนึ่งได้ อิ่ม จะมากิ๋นเฉพาะหน้า เป๋นว่าแตกต่างกั๋นเยอะขนาด ทั้งๆ ตี้ก็เป๋นห้างเหมือนกั๋นนะ แต่เพียงแต่ว่ามันเป๋นมินิมาร์ทเล็ก ถ้าเราซื้อตรงแมคโคร <coughs> 49 บาทอะ แพ็คละ 8 บาทอะ 10 แพ็คก็ 80 บาทอยู่ก่อ อิ่ม ส้มพวกนี้ก่ำลังอร่อย ลำๆ มันหวานก่ำลัง คือบ่หวานนัก แต่หวานออกส้มนิดๆ นะ กิโลละ 45 บาทเอง มันมีหลายราคา มี 50 บาทก็มี แต่เฮาก็กิ๋นแค่ 45 บาทก็ได้ 30 บาทก็มี แต่ว่ามันเป๋นส้มแบบเดียวกั๋นแหละ แต่ว่ามันลูกเล็กลูกใหญ่นะ ส่วนในหมดหน้านี้ก็บ่มีละ <coughs> ซื้อตะวามา 2 กิโล นี่เหลือแค่เนี้ย <laughs> เดินผ่านก็แวะจิมแก่นนึ่ง ช่วงนี้บ่ได้ปั่นน้ำกิ๋นเลย ซื้อของมาเหมือนกั๋นน่ะ ไว้ตู้เย็นน่ะ มันบ่มีเวลาปั่น มันบ่มีเวลากิ๋น แล้วอีกอย่างนึ่ง หมอเปิ้นสั่งว่า น้ำปั่นบ่ดีกิ๋น หมอ น้ำต๋าลจะสูง แต่ก่อนนี่เฮาปั่นกิ๋นเยอะๆ เนาะ แต่นี่ก็จะสักพักก็จะปั่น เพราะเครื่องมันมีอยู่แล้วเนาะ ซื้อมาตั้ง 20,000 กว่าบาท แต่เฮาจะบ่ปั่นเยอะ แต่ก่อนปั่นทีเยอะ กิ๋นทีเป๋นแก้วป๋าย <coughs> วันนี้เฮาจะปั่นแค่สักคนละกึ่งแก้วอย่างเนี้ย บ่นักละ แล้วช่วงนี้ส้มมันก่ำลังลำ ผลไม้เปิ้น ส้มเขียวหวานเอ้ย บะตันเอ้ยนะ บะตันคือพุทรานะ <laughs> ทางเหนือเปิ้นฮ้องบะตัน พุทราบ้านนะ พุทรา คนภาคกลางเปิ้นฮ้อง อิ่ม ข้าว อิ่มจะได้เนาะ <coughs> ข้าวหมดไปตั้งเยอะกับข้าว ส้มอีกสองลูก มา อิ่มแล้วเจ้า ขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะเจ้า ตี้เข้ามากดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นนะเจ้าเนาะ เฮาก็จะเป๋นเปื้อนกั๋นตลอดไป เฮาจะไปมาหาสู่กั๋นตลอด บ่ละบ่ทิ้งกั๋นนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอหื้อสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า